สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าครับ พ้อกันอีกแล้วนะครับ ตอนเช้าๆ ตอนเช้าๆ เวลา 6 นาฬิกา 30 นาทีนะครับ ดวงอาทิตย์กำลังขึ้นเนาะ ดวงอาทิตย์กำลังขึ้นครับ ได้เวลาเฮากะเอาลูกๆ ออกไปผูกไว้กินหญ้าแต่เช้าครับ สวยมาแดดฮ้อน บรรยากาศยามเช้ามื้อวันจันทร์ครับ เช้าวันจันทร์ บรรยากาศเย็นสบายนะครับ สำหรับผู้มักเย็นมักหนาวนะครับ สบายครับ แต่สำหรับผมหนาวครับ หนาว ผมบ่ชอบอากาศหนาวปานใดนะครับ ไปไปไป อย่าหาอย่าสี เดินทางกัน ไปผูกไปล่ามไว้ก่อนนะครับ โอ้ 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 อันน้อยๆ ก็มาหาโซนเฮาดีดี <laughs> น้อยๆ นี่ครับ นำก้นเฮาก็มาซนเฮา นั่น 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 <laughs> ไป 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 ลงไป ลงไปเร็ว เดินทางไปเร็ว ไป ไป ลงไป ลงไป แน่ แน่ ไป ไป ลงไปเร็ว ไปข้างล่าง ไป ไปละ ไป ไปแม่ ไป ไป ลงไปลูก ลงไปข้างล่างเลยนะครับ กับกะสิย่างมานำทางมานี่นะครับ ให้นางสิละ อากาศค่อนข้างจะหนาวนะครับ จะเย็นนะครับ เย็นตอนนี้ แต่ว่ากะบรรยากาศดีอยู่ดอก พุ้น ดวงอาทิตย์กำลังขึ้นทางพุ้นนะครับ ฟ้าเปิดนะครับ ฟ้าเปิดครับ มื้อนี้สวยมากกะสิฮ้อนคือเก่านะครับ ไป ลงไปไฮ่ลุ่มไปละไป ไปพากันลงไปไฮ่ลุ่มพุ้นไป ไปละ ตัวนี้หลายหลายครับ เบิ่ง เบิ่งทุกคน เบิ่ง ย่ออีหล่า ย่อ ย่อ พุ้นล่ะทุกคน เบิ่งเนี่ย ตัวมันอันกินเลือดเด้ครับนี่ มันกินเลือดเพิ่น หลายคือหยังนี่ครับ เพิ่นก็คันเนาะ ไปล่ะไป เดินทาง อีหยังเนาะนั่น แม่ใหญ่นั่นเฮ็ดหยังล่ะนี่ <laughs> แต่หัวแท้แม่ใหญ่นี่ ไป ไป <laughs> ไป ไป เออ อันนี้เพิ่นคันนะครับ เพิ่นคัน เพิ่นก็เลยต้องหานะครับ ไปล่ะไป ไปบักละ กินเลย หากินบัดนี้ หากิน หากิน เดี๋ยวจะผูกไว้ล่ะเด้ หากินเลยนะครับ นะครับ กะจังซี่ละ บรรยากาศยามมื้อเช้า ก่อนสิเอาเพิ่นไปเลี้ยงช่วงบ่ายก็เอามาผูกมาล่ามไว้ก่อนนะครับ บรรยากาศก็สิประมาณจังซี่นะครับ ฝากทุกคนกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ